เธอกำลังพยายามที่จะไล่ล่าความรัก ไล่ล่าหาใครสักคนมารัก ตามล่าหาใครสักคนมารัก ให้เธอเอาเวลานั้นมาพัฒนาตัวเอง มาทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่า มาทำยังไงก็ได้ ให้เรารู้สึกว่าเรามองตัวเองในกระจกแล้วเราหลงรักตัวเองให้ได้ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกพี่ติดเพลงนี้มากเลยเพราะว่าเพลงนี้มันอยู่ในหัวเพลง ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ทับทับหล่อหล่อน้องก็ว่ามันเชย เอ้าฉันทำอะไรพวกเธอ อาจจะไล่นะคะ วันนี้จะมีคอนเทนต์หนึ่งที่อยากจะเล่า เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการกลับมารักตัวเองเธอนะคะเขาบอกว่า advice for self love นะฮะข้อที่1ถ้าเธอจะมัวเสียเวลากับการไล่ล่าผีเสื้อ ขอให้เธอจงเอาเวลามาสร้างสวน เพื่อเรียกผีเสื้อ แปลง่ายๆก็คือว่า ถ้าเธอกำลังตามหาไล่ล่าความรัก เธอกำลังพยายามที่จะไล่ล่าความรักไล่ล่าหาใครสักคนมารัก ตามล่าหาใครสักคนมารัก ให้เธอเอาเวลานั้นมาพัฒนาตัวเอง มาทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่า มาทำยังไงก็ได้ ให้เรารู้สึกว่าเรามองตัวเองในกระจกแล้วเราหลงรักตัวเองให้ได้ เพราะสวนสวยๆเท่านั้นที่จะดึงดูดผีเสื้อให้เข้ามาอยู่ในสวนนั้น และต่อให้นะ ผีเสื้อไม่มา แต่อย่างน้อยเธอก็มีสวนสวยๆ จงทำความสะอาด ข้างในของเรา จิตใจของเรา ให้มันเป็นใจที่เต็มที่ฟูไปด้วยความรัก เต็มฟูไปด้วยความสวยงาม จงมองบวก คิดบวก ปรับ mindset ตัวเองเลยทันที แล้วเราจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น ความรักดีๆจะเข้ามา คนดีๆจะเข้ามา นี่คือ mindset แรกสำหรับคนที่ต้องการพบเจอความรักดีๆ อันที่สอง อนาคตเท่านั้นที่รอคอยเราอยู่ ไม่ใช่อดีต เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในอดีต จงอย่าจมอยู่กับมัน สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วเกิดดีเสมอ สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ ดีเสมอเพราะมันทำให้เราเข้มแข็ง มันทำให้เราแข็งแกร่ง มันทำให้เราเรียนรู้ มันทำให้เราได้มีโอกาส มันทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าลองคิดดูสิว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นดีเสมอ เราจะหาเจอเองว่ามันดียังไงวะ นึกออกไหมมันแค่ต้องตั้งคำถามกับตัวเองให้ถูกต้อง มันแค่ต้องพูดกับตัวเองให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งจมอยู่กับอดีตของเรา นั่งจมอยู่กับความทุกข์ที่เกิดขึ้น เขาทิ้งฉัน พ่อแม่ทำกับฉันอย่างนี้ สังคมทำกับฉันอย่างนี้ มันไม่เคยมีอะไรดีเลยสำหรับอนาคต ถ้าเราเปลี่ยน mindset ใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณสรรพสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น แล้วทำให้ฉันมีวันนี้ มันจะทำให้เราก้าวข้ามจุดจุดนี้ และไปมีอนาคตที่ดีขึ้น เราจะเรียนรู้และเราจะเติบโตมากขึ้น นี่คือข้อที่2 มาข้อที่3 ก็คือ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดจากทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันเป็นสิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อฉัน สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อฉัน จงปรับ mindset มาเป็นแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉัน เป็นการที่เราวางใจว่าเราคือเหยื่อของสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ทำไมสิ่งนั้นถึงเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับฉัน แล้วเราก็จะมานั่งตีโพยตีพาย แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับ mindset ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อฉัน เพื่อส่งฉันไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอ เพื่อส่งฉันให้เจอแต่เรื่องราวดีๆ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอ มันจะมีคำติดปากของหลุยส์เฮที่เขาบอกว่าถ้าคุณกำลังฝึกในการพัฒนาตัวเอง ประโยคนึงที่คุณควรจะพูดตลอดเวลาก็คือคำว่า ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี จักรวาลดูแลฉันอย่างดี สิ่งเหล่านี้จะผลักดันฉันไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอ นี่คือ mindset ที่หลุยส์เฮบอกว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีๆคุณควรเริ่มจากการปรับ mindset ก่อน ข้อที่ 4 ก็คือ ไม่ใช่หน้าที่ของใครที่จะทำให้เรามีความสุข ไม่ใช่หน้าที่ของใครที่จะมารับผิดชอบต่อความสุขและความทุกข์ของเรา หน้าที่ในการรับผิดชอบความสุขและความทุกข์ของเราคือตัวเราเอง เราไม่สามารถบอกว่าฉันไม่มีความสุขเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้ ฉันไม่มีความสุขเพราะคนคนนั้นทำกับฉันแบบนี้ คนคนนั้นทำแบบนี้ฉันก็เลยต้องมานั่งเสียใจร้องไห้ นั่นคือการยกหน้าที่การรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง ต่อความรู้สึกของตัวเองไปที่คนอื่น แล้วมันจะทำให้เราเป็นคนที่ไม่มี power ไม่มีพลังในตัวเอง จงอย่าลืมว่าพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตดีๆเกิดขึ้นที่ตัวเราเอง เราคือผู้มีอำนาจ ผู้กุมอำนาจที่จะรักษาความสุขและความทุกข์ของเรา ไม่มีใครมีอำนาจนั้นเหนือกว่าเรา เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่จะทำให้เราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เราคือหน้าที่ที่ปรับ mindset ของเราเอง ให้มองเห็นแต่เรื่องดีๆในเหตุการณ์นั้นๆ คนนั้นๆ สถานการณ์นั้นๆ แล้วปรับใจให้มีความสุขให้ได้ นั่นคือหน้าที่ของเรา เราไม่มีหน้าที่ไปเปลี่ยนใคร เรามีหน้าที่เปลี่ยนตัวเราเอง เจอคนไม่ดีในที่ทำงาน เราเปลี่ยนเขาได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้ เจอเจ้านายไม่ดีในที่ทำงาน เราเปลี่ยนเขาได้ไหม เราเปลี่ยนไม่ได้ เจอคนรักไม่ดี เราเปลี่ยนเขาได้ไหม เราเปลี่ยนไม่ได้ แต่สิ่งเดียวที่เราเปลี่ยนได้ก็คือตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นให้กลับมาเปลี่ยนที่ตัวเอง เปลี่ยนให้ตัวเองรับมือกับอารมณ์นั้นๆได้ ถ้ามันรับมือกับอารมณ์นั้นๆไม่ได้ เกินมือที่จะปรับรับมือกับสิ่งนั้นได้ ให้เปลี่ยนสถานการณ์ ให้เปลี่ยนผู้คน ให้เปลี่ยนสภาพแวดล้อม เปลี่ยนเขาเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนเราเปลี่ยนง่ายกว่า เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนอะไรสักอย่าง จงเปลี่ยนตัวเอง เพราะคนที่มีพลังอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะควบคุมความสุขความทุกข์ของเราได้ ก็คือตัวเราเอง ข้อที่ 5 หยุดนะ หยุดวิ่งหนีปัญหานะ หยุดวิ่งหนีปัญหา หยุดวิ่งหนีความเจ็บปวด เพราะการวิ่งหนีเราจะไม่สามารถรักษา สภาพจิตใจของเราได้ การวิ่งหนีความเจ็บปวด ไม่เผชิญหน้ากับมัน เราไม่สามารถ มีสติมารู้มาเห็นว่าเหตุและผลที่เราเจ็บปวดเพราะอะไร เราจะไม่มีสติที่จะมารู้มาเห็นว่าไอ้ข้างในของเราเนี่ยมันเกิดบาดแผลเพราะอะไรเกิดตรงไหนอย่างไร เราจะไม่สามารถรักษามันได้ รวมไปถึงหยุดวิ่งหนีปัญหา ทำไมถึงบอกว่าจงหยุดวิ่งหนีปัญหา พี่ชอบคำหนึ่งเป็นคำสอนของพ่อพี่นะ แล้ว เป็นคำสอนที่พี่ยึดมาตั้งแต่เด็กเลย ก็คือว่าครั้งหนึ่งเนี่ย พี่เคย โดนแอนตี้จากคนทั้งห้องนะคะ ห้องเรียน แล้วก็พี่เคยไปบอกพ่อว่าเราอยากย้ายโรงเรียน อยากย้ายโรงเรียนเพราะว่าเพื่อนไม่ชอบ เพื่อนไม่คบนะคะ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันไปทำอะไรให้เขา เขาถึงไม่คบฉันตอนนั้นเนาะ พ่อบอกว่าเพื่อนไม่ชอบทำไม เข้ากับเพื่อนไม่ได้ใช่ไหม เราบอกว่าใช่ พ่อเคยพูดว่า จงหยุดที่จะหนีปัญหา แต่ให้กลับไปแก้ปัญหา พ่อเชื่อว่าการที่เพื่อนทุกคน ไม่ชอบเรา เป็นเพราะเขายังไม่รู้จักเรา เราแค่กลับไปทำให้เขารู้จักเรา แล้ว พิสูจน์มัน แล้วทำให้เขารู้จักเรา เพราะว่าเมื่อเขารู้จักเราอ่ะ มันก็จะเรียบร้อยดีนะคะพ่อใช้คำว่า ถ้าวันนี้เพื่อนไม่ชอบแล้วเราย้ายโรงเรียน ไปโรงเรียนใหม่เพื่อนไม่ชอบเราก็ย้ายโรงเรียน เราก็จะเป็นคนที่หนีปัญหาตลอดเวลา เราไม่กล้าเผชิญหน้ากับมัน เพราะฉะนั้นเราแค่ต้องเผชิญหน้ากับมัน แล้วแก้ปัญหานั้นซะ ข้อที่6นะคะ ข้อที่6บอกว่า จงเรียนรู้ที่จะมีความสุขที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ จงเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ เพราะการอยู่กับตัวเองเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ พี่ว่า เราทุกคนหลายๆคนรวมทั้งพี่เองในสมัยก่อน เราขาดการเชื่อมต่อกับตัวเอง ด้วยความที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีโทรศัพท์มือถือ เรามีอินเทอร์เน็ต เรามีโซเชียลมีเดีย ใครที่เป็นบ้างที่ตื่นมาสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเปิดโซเชียลมีเดีย เปิดว่ามีใครมาคอมเมนต์ฉันไหม เปิดว่าใครทำอะไรอยู่ เปิดว่ามันมี TikTok อะไร มันมีคอนเทนต์อะไรที่คือเปิดไล่ดูอะ ทั้งๆที่มันไม่มีสาระ ไม่มีแก่น หรือบางทีเกิดเปิดดูข่าว มันคือการขาดการเชื่อมต่อกับตัวเองอย่างสิ้นเชิง มันทำให้เราไม่รู้ว่าเราชอบอะไร เราไม่รู้ว่าเรา อยากทำอะไร เราไม่รู้ว่าณขณะนั้นเราคิดอะไร เรารู้สึกอะไร การอยู่กับตัวเองจริงๆ มันอาจจะเป็นการที่เรานั่งเฉยๆ หรือทำงานศิลปะ มันอาจจะเป็นการที่ พี่ชอบเวลาที่พี่ทำกับข้าว ถ้ายกตัวอย่างพี่นะ พี่ชอบเวลาที่พี่ทำกับข้าว เป็นช่วงเวลาที่พี่ทำกับข้าวที่ไม่ได้เปิดอะไรเลย ฉันก็อยู่กับการทำกับข้าวฉันเงียบๆนะ เสียงหั่นผัก เสียงทำกับข้าว พี่ชอบเวลาที่พี่ตื่นมาแล้วพี่ไม่ได้ มันจะมีกฎหนึ่งที่พี่ทำ อยู่ทุกวันนะคะ นับตั้งแต่วันที่พี่เริ่มตั้งมั่นว่าพี่จะพัฒนาตัวเอง ก็คือว่า เราจะตื่นมาแล้วเราจะไม่หยิบโทรศัพท์ เราจะไม่ดูอะไรเลย สัก1ชั่วโมงก่อนนอนนะคะแล้วก็ถ้าเราจะฟังแล้วก็ก่อนนอนเราก็จะไม่ดูอะไรเลยเราจะนั่งสมาธิแล้วเราจะนอนเลยเราตั้งมันแบบนั้นเพื่อที่มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองจริงๆการอยู่กับตัวเองจริงๆมันจะทำให้เราได้ยินเสียงตัวเองมันจะทำให้เราค่อยๆรู้จักตัวเองมากขึ้น เรารู้จักทุกคนในโลกเลยแต่เราไม่รู้จักตัวเองเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่กับตัวเองได้เนี่ยมันจะทำให้เราค่อยๆรู้จักกับคนข้างในของเราว่าคิดอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรถ้าเราไม่สามารถเชื่อมต่อกับตัวเราได้เราก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับคนภายนอกได้ถ้าเราไม่สามารถเข้าใจตัวเองได้อย่างดีเราจะไม่สามารถเข้าใจคนอื่นได้อย่างดีและเมื่อเราไม่เข้าใจคนอื่นได้อย่างดีเราจะถูกการปฏิบัติแบบที่ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้แล้วเราก็ยอมรับกับความอะไรก็ได้แล้วมาเราก็จะมางงงวยกับชีวิตกูว่าเฮ้ยทำไมมีแต่คนไม่ดีปฏิบัติกับฉันเลยวะ เพราะเราขาดการเชื่อมต่อกับตัวเองไง เราขาดการมานั่งถามตัวเองว่า วันนี้เราเป็นใครเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร การอยู่คนเดียวการพาตัวเองไปเดทบ้างการที่เราแบบ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยตัวเองบ้างการไปกินอาหารในร้านอาหารที่ชอบการได้ใช้เวลากับตัวเอง มันจะเป็นช่วงเวลาที่ พี่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์นะพี่เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยพี่ชอบที่จะไปใช้ชีวิต ของพี่เองอยู่แล้วอะไรเงี้ยฉันชอบที่จะไปกินข้าวถ้าใครเจอพี่ข้างนอกนะจะรู้ว่าพี่ไปคนเดียวตลอดเวลาพี่จะไปกินข้าวร้านอาหารที่พี่ชอบคนเดียวพี่จะไปช้อปปิ้ง คนเดียว เพราะพี่รู้สึกว่ามันคือเสน่ห์นั้นมันคือการที่เราได้คุยกับตัวเองอย่างจริงจังฉันอาจจะเป็นคนที่ชอบคุยกับตัวเองก็ได้นะตื่นเช้ามาฉันแทบจะไม่เปิดอะไรเลยไม่มีเสียงรบกวนใดๆเกิดขึ้นแล้วกลายเป็นว่าเวลาที่เราไปอยู่กับผู้คนแล้วเราตื่นนอนมาแล้วเขาเปิดอะไรเราจะรู้สึกว่า เราไม่สงบเราชอบความเงียบ แล้วพี่ก็กลายเป็นคนที่เวลาที่เราไปอยู่ในธรรมชาติเราจะชอบความเงียบมากกว่าการเปิดอะไรให้มันรบกวนเราจะชอบฟังเสียงนกเราจะชอบฟังเสียงลมเราจะชอบว่ามันเป็นประมาณนี้มันจะมีความสุขด้วยตัวของมันเองได้นี่แหละที่พี่ว่ามันคือความสุขที่แท้จริง พอเราเชื่อมต่อกับตัวเองได้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะง่ายมากเลยเพราะฉะนั้น6ข้อนี้เป็น6ข้อที่พี่มีความรู้สึกว่าถ้าเรากำลังจะฝึกในเรื่องของการรักตัวเองถ้าเราจะฝึกในเรื่องของการ เจอความรักดีๆดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตนี่คือสิ่งที่เราต้องฝึกมากๆนะคะก็ฝากไว้นะคะพี่เอ๋เนี่ยกำลังจะทำคอร์สนะคะคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สที่พี่รู้สึกว่าพี่ได้ประโยชน์จากมันมากเลยนะจากการที่เราได้ศึกษาในเรื่องของการกลับมาพัฒนาตัวเองการกลับมารักตัวเองการทำ self concept การฝึกในเรื่องของ self love ที่พี่มองเห็นว่า365วันที่ผ่านมาของปีที่แล้วพี่กล้าพูดเลยว่าวันที่พี่ตั้งมั่นเขียน ว่าฉันต้องการจะเติบโตไปเป็นใครเมื่อตอน ปลายปีที่เมื่อตอนปลายปีของปีก่อน แล้วพี่ใช้เวลาปีของปีที่แล้วอะทำตามที่พี่เขียนไว้อะทั้งหมดนะคะเห็นภาพตัวเองชัดเจนว่าเราอยากเป็นอะไรเราอยากเป็นใครแล้วเราเห็นว่าเราเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ มันเป็นบทเรียนที่ชัดเจนมากที่เปลี่ยนตัวเองได้แบบก้าวกระโดดมากนะคะ ไม่ใช่ว่าพี่เพิ่งทำพี่ทำพยายามหาไฟเอาวิธีที่เราจะ firm ได้แบบนี้มาหลายปีมาก แต่ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่พี่ค้นพบวิธี และพี่รู้สึกว่ามันคือทางลัด มันคือทางลัดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องการกลับมารักตัวเอง การกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง การทำใจผุผุพังๆของเราให้มันกลับมา firm อีกครั้ง พี่รวบรวมตำราเหล่านั้น มา แล้วก็อยากเปิดเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ให้ทุกคนสามารถไปลงเรียนได้นะคะ สนใจเนี่ยก็กดลิงก์ด้านล่างได้ พี่มี Facebook แจ้งไว้ข้างล่างนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอก็ให้พิมพ์ไปที่ Facebook นะคะ siriesdiary พิมพ์เดียวกันกับ YouTube ช่องพี่นี่แหละ แต่เพิ่มคำว่ากลับมารักตัวเองอีกสักทีก็ดีนะ ไปเจอกันที่คอร์ส เป็นคอร์สที่พี่เปิดออนไลน์นะคะ เดี๋ยวจะประกาศในเพจนะคะ ชื่อคอร์สว่ากลับมารักตัวเองอีกสักทีก็ดีนะ คอร์สนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ใจผุผุพังพัง เอาตัวเองกลับมาไม่ได้ อกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราจะกลับมารักตัวเองได้ยังไง เป็นคอร์สที่เหมาะมากๆ อยากให้ทุกคนกลับมารักตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเอง พัฒนาตัวเอง คอร์สออนไลน์นี้ดูได้ตลอด ดูได้ทุกเวลา ดูได้ทุกวัน เดี๋ยวฉันจะมาอัปเดตให้ทาง Facebook นะคะ พี่แอ๋วนะคะ siriesdiary Self Love is the key กลับมารักตัวเองอีกสักทีก็ดีนะ ไว้เจอกันค่ะ